มาแล้วนะครับรถกระบะรีโวปี 2020 กับส่วนลดสูงสุดถึง 120,000 บาทจัดไป สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะนะครับผมมาอีกแล้วนะผมกระบะรีโวปีใหม่ๆกับส่วนลดที่แบบว่าสุดๆเลยนะครับผม 120,000 บาทกับคันนี้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2020 จดใช้งานปี 2021 กับคันนี้นะผมเปิดราคาขายเพียง 379,000 บาท ค่างวดผ่อนประมาณ 6,600 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับลูกค้า สุดยอดไปเลยนะครับผมมาดูกันหน่อยว่าตัวนี้จะสวยแค่ไหนครับ สำหรับคันนี้นะครับผม สีของเขานะผมจะเป็นสีเทาเดิมโรงงานเลยนะครับผมสีบอลเทานะครับตัวนี้ด้านหน้าเป็นหน้าโฉมหมูป่าทรงปัจจุบันนะครับผมนี่ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดดำโลโก้โตโยต้านะครับผมด้านหน้าไฟหน้าสวยใสเลยนะครับมีเขี้ยวตรง ด้านหน้าด้วยนะครับนี่ตรงไฟหน้าแบบนี้สวยนะครับผมมาชมด้านข้างต่อนะครับผมตัวนี้นะผมด้านข้างก็จะมีโป่งตัวนี้ให้นะผมเป็นสเกิร์ตโป่งตัวนี้สวยเลยนะครับผมส่วนล้อนะผมได้เป็น ล้อเดิมนะครับล้อเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมยางขอบ15นะครับคันนี้ล้อใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับนี่สวยมากยางนะครับด้านข้างนะครับผมเป็นหูกระจกตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีตัวรถนะแล้วก็ด้านข้างเพิ่มเติมนะครับผมแต่งมาด้วยนะครับผมคิ้วกันศาสตร์แบบนี้เลยตรงประตูนะครับตัวนี้ผมแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้า มาชมด้านหลังนะครับนี่ ด้านท้ายนี่ครับจะเป็นตัว Z Edition เลยนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์แท้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่มาด้านหลังต่อนะครับผมจะเป็นกระบะฝาท้ายเดิมๆนะครับตัวนี้เป็น กระบะฝาท้ายมาด้วยมือเปิดฝาท้ายแบบสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกจุดที่3ตรงกระบะฝาท้ายนะผมไฟท้ายเดิมโรงงานด้านหลังมีกันชนท้ายแถมให้ด้วยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ ขึ้นนะครับผมสำหรับเหยียบขึ้นนะครับสำหรับภายในนะผมคุมโทนสีดำมาเลยนะครับคันนี้พวงมาลัย power นะผมคอนโซลกลางมาด้วยระบบเครื่องเสียงแบบหน้าจอ touch screen นะครับผม สวยงามมากเลยเล่น AUX USB ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ระบบแอร์เย็นฉ่ำ นะครับผมมาด้วยเกียร์ธรรมดาด้วยครับสำหรับคันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าแอร์แบ็ก3ลูกนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนะครับผมน่านั่งน่าใช้เลยนะครับด้านหลังกว้างนะครับผมเปิด cab ได้กว้างเพลงเพราะลำโพงดังนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรามารับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยครับสำหรับคันนี้นะผมเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมเครื่องเดิมๆสวยๆจากโรงงานเลยนะครับอันนี้เดิมสุดๆเลยนะ ด้านข้างด้านหน้าก็จะมีในส่วนของ เบรกนะครับผมระบบเบรกแบบ ABS มาให้นะครับผมระบบช่วยเบรกกระทันหัน ด้านหน้าสวยเลยนะครับผมนี่รถปี 2 ปี 3 ปีนะครับผม เดิมทุกจุดเลยเม็ดอาร์ QC นะครับเดิมๆด้านข้างมีแผ่นเพจมอกจากโรงงานนะผมคันนี้สวยเดิมสุดๆน่าใช้งานครับและที่สำคัญคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผม Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition ปี 2020 จดใช้งานปี 2021 นะครับคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง 379,000 บาทผ่อนงวดประมาณ 6,600 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับลูกค้าคันนี้ฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทำสัญญานะผมเมื่อสัญญาผ่านแล้วนะผมฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะผมและยังไม่พอนะครับผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนแถมให้คุณลูกค้าอีก1 ปีเต็มๆเลยนะครับผมคุ้มเกินคุ้มเลยนะผมส่วนลดก็รับไปถึง 120,000 บาทแล้วนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผมโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 0812386699 ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ